สวัสดีค่ะ กลับมาคุยเจาะลึกข้อมูลสุขภาพกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าจะใกล้ตัวหลาย ๆ คนเลยค่ะ คือเรื่องการขยับร่างกายหรือกิจกรรมทางกายเนี่ยกับความเสี่ยงมะเร็ง มีข้อมูลใหม่ ๆ ออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ เราก็รวบรวมมาจากหลายที่เลยทั้งงานวิจัยในวารสารการแพทย์มีทั้งจากต่างประเทศแล้วก็ในไทยด้วยค่ะ
ครับ วันนี้เราจะมาลองดูกันนะครับว่าไอการขยับร่างกายเนี่ยไม่ว่าจะแบบจริงจังเลยออกกำลังกายเป็นเรื่องเป็นราว หรือว่าแค่การเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันทั่วๆไป มันส่งผลกับความเสี่ยงมะเร็งยังไงบ้าง เราจะพยายามย่อยให้มันเข้าใจง่ายๆ สนุกๆนะครับเผื่อจะได้ไอเดียไปปรับใช้กัน
ดีเลยค่ะ งั้นเริ่มจากภาพรวมกว้างๆก่อนเลยไหมคะ อย่างข้อมูลจากสมาคมมะเร็งอเมริกันเขาว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ข้อมูลค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับว่า การมีกิจกรรมทางกายสม่ำเสมอเนี่ยมันสัมพันธ์กับการลดความเสี่ยงมะเร็งหลายอย่างเลย เช่น มะเร็งลำไส้ใหญ่ เต้านม หรือว่าเยื่อบุโพรงมดลูก แล้วก็ไตด้วยครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วพอจะอธิบายได้ไหมคะว่ามันไปช่วยลดความเสี่ยงได้ยังไง กลไกมันคืออะไรคะ
คือหลักๆที่เขาคิดกันนะครับ ก็จะมีเรื่องการช่วยควบคุมน้ำหนักตัว อันนี้สำคัญมากเพราะว่าน้ำหนักเกินเนี่ยเป็นปัจจัยเสี่ยงมะเร็งหลายชนิดเลย แล้วก็อาจจะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนบางอย่าง เช่นเอสโตรเจน อินซูลิน พวกนี้มันเกี่ยวกับการโตของเซลล์ แล้วก็อาจจะรวมถึงเรื่องภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นด้วยครับ
อืมอืมเข้าใจภาพรวมแล้วค่ะ ทีนี้เหมือนจะมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ ที่ศึกษาในกลุ่มผู้รอดชีวิตจากมะเร็งเต้านมเปรียบเทียบการออกกำลังกายแค่ครั้งเดียวด้วยนะ ระหว่างแบบใช้แรงต้านกับแบบ HIIT
ใช่ครับ งานวิจัยนี้ก็น่าสนใจมาก เขาพบว่าการออกกำลังกายทั้งสองแบบเนี่ยถึงจะทำแค่ครั้งเดียวนะครับ มันไปเพิ่มสารตัวหนึ่งในเลือดที่เรียกว่าไมโอไคน์ไมโอไคน์เนี่ยว่าง่ายๆ ก็คือสารดีๆ ที่กล้ามเนื้อเราปล่อยออกมาตอนออกกำลังกายนะครับ ซึ่งบางตัวที่เขาวัดผล เช่น decorin SARC พวกนี้มีคุณสมบัติที่อาจจะช่วยต้านมะเร็งได้
ไหมคะในการทดลองนี้
ครับ เขาก็นำซีรั่มหรือว่าน้ำเลือดใส ๆ ของคนที่ออกกำลังกายไปแล้วเนี่ยไปทดสอบกับเซลล์มะเร็งเต้านมชนิดหนึ่งในห้องแลบนะครับ ก็พบว่าซีรั่มจากทั้งสองกลุ่มเลยทั้ง RT ทั้ง HIIT เนี่ยสามารถยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ดีกว่าซีรั่มก่อนออกกำลังกาย
แล้วสองแบบนี้มีอะไรต่างกันไหมคะ ผลของ RT กับ HIIT
มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับ คือกลุ่ม HIIT เนี่ยมีไมโอไคน์ตัวหนึ่งชื่อ IL6 มันเพิ่มขึ้นมากกว่ากลุ่ม RT แล้วซีรั่มที่เก็บทันทีหลังออกกำลังกายแบบ HIIT เนี่ยก็ดูเหมือนจะยับยั้งเซลล์มะเร็งได้ดีกว่ากลุ่ม RT นิดหน่อยด้วย
เอ๊ะแต่ IL6 นี่ปกติมันเหมือนจะเกี่ยวกับเรื่องการอักเสบไม่ใช่เหรอคะ
อ่า ใช่เลยครับ ประเด็นนี้น่าสนใจ คือ IL-6 ที่มันเพิ่มขึ้นปุ๊บปั๊บหลังออกกำลังกายแบบนี้ เชื่อว่ามันทำหน้าที่คนละอย่างกับ IL-6 ที่สูงค้างในภาวะอักเสบเรื้อรังนะครับ มันอาจจะเกี่ยวกับการส่งสัญญาณให้ร่างกายปรับตัวมากกว่า แต่ก็นั่นแหละครับ อันนี้มันเป็นผลระยะสั้นมากๆในแลบจากการออกกำลังกายแค่ครั้งเดียว ยังต้องศึกษากันอีกเยอะครับ ถึงผลจริง ๆ ในระยะยาว
อืม ค่ะ เข้าใจเลย พอพูดถึง HIIT แล้วหลายคนอาจจะอยากรู้จักมากขึ้น พอจะมีข้อมูลไหมคะว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรทำยังไง
อ๋อครับ หลักการมันง่าย ๆ เลยครับ HIIT ก็คือออกแรงหนัก ๆ เต็มที่สลับกับพักหรือออกเบา ๆ เป็นช่วงสั้น ๆ เช่น อาจจะหนัก 30 วินาที แล้วก็พัก 15 วินาที แล้วก็ทำซ้ำ ๆ ได้หลาย ๆ รอบ
อ๋อค่ะ ที่เขามักจะบอกว่ามันเผาผลาญไขมันได้ดี แม้จะออกเสร็จไปแล้วที่เรียกว่า afterburn effect ใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้เวลาน้อยด้วย ดีต่อหัวใจ ไม่ต้องมีอุปกรณ์ก็ได้
ครับผม แล้วก็มีแนวคิดหนึ่งที่ถูกพูดถึงเหมือนกันว่า HIIT เนี่ยมันอาจจะไปกระตุ้นไมโตคอนเดรีย หรือไอตัวโรงไฟฟ้าในเซลล์ของเราให้มันแข็งแรงขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นกลไกหนึ่งที่ช่วยป้องกันมะเร็งได้ แต่ต้องย้ำว่าอันนี้ยังเป็นแค่แนวคิดหรือทฤษฎีหนึ่งนะครับ ยังต้องรอการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ต่อไป
โอเคค่ะ ทีนี้การออกกำลังกายแบบ HIIT หรือ RT มันก็ดูดีนะคะ แต่มันก็อาจจะมีคำถามสำหรับคนที่ไม่ได้เข้ายิม ไม่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำขนาดนั้นล่ะคะ พอจะมีวิธีเพิ่มการขยับตัวให้ได้ประโยชน์บ้างไหม
มีครับ แล้วก็น่าสนใจมาก ๆ เลยด้วย คือแนวคิดเรื่อง VILPA ครับ VILPA
VILPA คืออะไรคะ
มันย่อมาจาก Vigorous Intermittent Lifestyle Physical Activity ครับ ว่าง่ายๆก็คือการออกแรงแบบหนัก ๆ เป็นช่วงสั้นๆ สั้นมาก ๆ แค่ 1-2 นาที ที่มันแทรกอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนี่แหละครับ
ฟังดูทำได้ง่ายจังเลยค่ะ เช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้เลยครับ ก็อย่างเช่นการรีบเดินจ้ำๆขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์ หรือว่าการเร่งฝีเท้าเดินเร็วๆ ตอนใกล้จะตกรถเมล์หรือแม้แต่ตอนเราหิ้วของหนักๆเข้าบ้าน หรือทำงานบ้านแบบกระฉับกระเฉงจนรู้สึกเหนื่อยหอบนิดๆนะครับ พวกนี้ก็นับเป็น VILP ได้หมดเลย
โห แล้วผลลัพธ์มันต่างจากคนที่ไม่ทำเลยเยอะไหมคะ
ตรงนี้แหละครับที่น่าทึ่งมาก มีงานวิจัยใหญ่จากมหาวิทยาลัยซิดนีย์ที่เขาติดตามคนเป็นหมื่นๆเลยนะครับ ที่ปกติไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย เขาพบว่าแค่ทำ VILP สะสมให้ได้วันละประมาณ 4 นาทีครึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งอาจจะแบ่งเป็นช่วงสั้นๆ ครั้งละนาที 2 นาทีก็ได้นะครับ มันสัมพันธ์กับความเสี่ยงมะเร็งโดยรวมที่ลดลงถึง 18%เลย และถ้าดูเฉพาะมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายโดยตรงเนี่ย ความเสี่ยงอาจจะลดลงถึง 32%เทียบกับคนที่ไม่ทำ VLP เลยนะครับ
โห จริงเหรอคะ แค่วันละไม่กี่นาทีที่มันกระจายกระจายกันไปเนี่ยนะคะ แบบนี้มันเปลี่ยนความคิดเรื่องออกกำลังกายไปเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ จริงๆ เขาบอกว่าแค่ประมาณ 3 นาทีครึ่งต่อวันก็เริ่มเห็นประโยชน์แล้ว มันเหมือนตอกย้ำว่าบางทีไอ้ความเข้มข้นหรือความหนักของการออกแรงเนี่ย แม้จะสั้นมากๆ ก็อาจจะเป็นหัวใจสำคัญ คล้ายๆ หลักการของ HIIT เหมือนกันครับ แต่ก็ต้องย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าอันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เจอจากการสังเกต ยังไม่ได้พิสูจน์เหตุและผลโดยตรงนะครับ
ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ แล้วถ้าในบริบทของคนไทยล่ะคะ มีข้อมูลอะไรมายืนยันเรื่องนี้บ้างไหมคะ
มีครับ มีงานวิจัยจากไทยไซน์ที่ทำในผู้หญิงไทยอายุน้อยกว่า 45 ปี ที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติ ก็พบข้อมูลไปในทางเดียวกันครับ
ผลเป็นยังไงคะ
เขาพบว่ากลุ่มที่มีกิจกรรมทางกายระดับต่ำเนี่ย มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมสูงกว่ากลุ่มที่มีกิจกรรมระดับปานกลาง เกือบ 3 เท่าเลยครับ ถ้าคิดเป็นค่าทางสถิติที่ปรับปัจจัยอื่น ๆ ออกแล้ว adjusted odds ratio ก็คือ 2.82 ซึ่งถือว่าสูงชัดเจน แล้วก็ยังพบด้วยว่ากลุ่มผู้ป่วยมักจะใช้เวลาไปกับพฤติกรรมเหนื่อยนิ่ง คือนั่งนั่งนอนนอนๆมากกว่ากลุ่มควบคุมด้วยครับ
ชัดเจนเลยนะคะว่าการขยับตัวนี่สำคัญจริง ๆ แต่แน่นอนกิจกรรมทางกายก็คงเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพรวมสุขภาพใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดครับ ข้อมูลจากสมาคมมะเร็งอเมริกัน หรือองค์กรสุขภาพต่างๆ ก็จะเน้นเสมอว่า อาหารการกินก็เป็นอีกเสาหลักที่สำคัญมากๆ ควบคู่กันไป หลักการง่ายๆก็คือ เน้นพวกพืช ผักผลไม้ ธัญพืชเต็มเมล็ด โปรตีนดีๆ แล้วก็พยายามจำกัดเนื้อแดง เนื้อแปรรูป ของหวานจัดๆ เครื่องดื่มหวานๆ แล้วก็แอลกอฮอล์ครับ เพื่อให้ร่างกายเรามีสภาวะที่ไม่เอื้อต่อการเกิดโรค
ค่ะ สรุปจากการคุยเจาะลึกของเราวันนี้ก็ดูเหมือนว่าประเด็นสำคัญคือ การมีกิจกรรมทางกายสม่ำเสมอเนี่ยมันเชื่อมโยงกับการลดความเสี่ยงมะเร็งได้จริง ๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายจริงจังหรือแม้แต่การออกแรงหนักๆสั้นๆ ในชีวิตประจำวันแบบ VLPA ก็ดูจะมีประโยชน์
ใช่เลยครับ ดูเหมือนว่าความเข้มข้นอาจจะเป็นปัจจัยที่น่าสนใจไม่น้อยเลย และ VLPA ก็ทำให้เห็นว่าการเพิ่มการขยับตัวให้หนักขึ้นเนี่ย เป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าถึงได้จริง ๆ ไม่ต้องรอมีเวลาว่าง ไม่ต้องมีอุปกรณ์หรือไปยิมเสมอไป
อืม จริงด้วยค่ะ ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ก็น่าจะทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะคะว่า หรือจริง ๆ แล้วนิยามของการออกกำลังกาย มันอาจจะกว้างกว่าที่เราเคยคิดก็ได้ บางทีความพยายามเล็ก ๆ แต่เน้นความเข้มข้นในจังหวะสั้น ๆ ที่แทรกอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะ อาจจะส่งผลดีต่อสุขภาพอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะคะ